แม่น้องสองอมาแล้วค่ะ น้องเป็นกระดาษรองหม้อทอดอบร้อนนะคะ ก็มีทั้งหมด สอง สี สีขาวและสีน้ำตาล ใน หนึ่ง แพ็คก็จะมี สามสิบ แผ่น ห้าสิบ แผ่น แล้วก็ หนึ่งร้อย นะคะ วิธีใช้ง่ายๆเลยค่ะ หยิบกระดาษออกมาวางในหม้อทอดนะคะ แล้วก็นำอาหารวางในนั้น หลังจากที่หยิบอาหารออกจะสังเกตว่ามีน้ำมันเกาะติดเต็มกระดาษเลยค่ะ เราสามารถหยิบกระดาษทิ้งได้เลยค่ะ จะสังเกตว่าน้ำมันติดเต็มกระดาษเลยนะคะ น้ำมันจะไม่ซึมลงไปในหม้อเลยนะคะ ใช้งานสะดวกมาก แม่ๆสนใจสามารถจิ้มในตะกร้าเหลืองได้เลยค่ะ
O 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 Okay. A B C D E F. Fuck up in the night, can't believe what we see. L S D M D.
ตอนนี้แทบทุกบ้านมีเครื่องทอดไร้น้ำมัน กระดาษสำหรับทอดไร้น้ำมันนี้ต้องใส่ทุกครั้งก่อนทอด มันเป็นแบบถาด กดให้แน่น ใช้ได้ทั้งหม้อใหญ่และเล็ก แม้แต่สีขอบก็ไม่สกปรก หลังจากทอดไม่ต้องล้างเครื่อง สามารถใช้รองจานเป็นกระดาษซับมัน ไม่จำเป็นต้องขัดจาน ไม่เสียดายเมื่อใช้งาน